การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก คือ การตรวจลำไส้ใหญ่ด้วยกล้องชนิดพิเศษ เป็นท่อขนาดเล็ก โค้งงอได้ ส่องผ่านเข้าทางทวารหนัก โดยที่ปลายกล้องจะมีเลนส์สำหรับขยายภาพ ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งจะต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดแสง แล้วส่งภาพไปยังจอรับภาพ ทำให้มองเห็นภาพการตรวจได้ชัดเจนขึ้น การตรวจด้วยวิธีนี้ ตรวจความผิดปกติได้ตั้งแต่ทวารหนัก ลำไส้ใหญ่ ย้อนไปจนถึงรูเปิดของลำไส้เล็กส่วนปลาย วิธีการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก เป็นการตรวจที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย มีความแม่นยำในการตรวจวินิจฉัย วัตถุประสงค์เพื่อใช้ตรวจความผิดปกติต่างๆของลำไส้ เช่น อาการปวดท้อง การอักเสบของลำไส้ เลือดออกทางทวารหนัก ตรวจเนื้องอก ตรวจติดตามหลังการผ่าตัดลำไส้ ตรวจคัดกรองการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ในผู้ที่มีความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ความสำคัญของการเตรียมลำไส้ก่อนการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก ความสะอาดของภายในลำไส้มีความสำคัญอย่างมาก เนื่องจากถ้าภายในลำไส้มีอุจจาระมาบดบังตรงตำแหน่งที่มีติ่งเนื้อที่น่าสงสัยว่าจะเป็นเนื้อร้าย หรือบดบังตำแหน่งที่มีพยาธิสภาพ อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อน ดังนี้ 1. การตรวจวินิจฉัยที่ผิดพลาด 2. ต้องรับประทานยาระบายเพิ่มเพื่อขับถ่ายอุจจาระที่บดบังผนังลำไส้ออก 3. การตรวจใช้เวลานานขึ้น 4. อาจเกิดการทะลุของลำไส้จากการบดบังของอุจจาระ 5. เลื่อนการตรวจออกไป เนื่องจากไม่สามารถมองเห็นความผิดปกติของผนังลำไส้ได้ การสังเกตความสะอาดของลำไส้จากลักษณะอุจจาระ ก่อนที่แพทย์จะทำการส่องกล้อง ขั้นต้นต้องมีการประเมินความสะอาดของลำไส้จากลักษณะของอุจจาระที่ขับถ่ายออกมาก่อน เพราะมีผลต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน และการตรวจวินิจฉัยที่ผิดพลาด หากลำไส้ยังมีความสะอาดไม่เพียงพอ โดยเกณฑ์การประเมินมีทั้งหมด 4 ระดับ ได้แก่ ระดับที่ 1 อุจจาระเป็นก้อน ระดับที่ 2 อุจจาระเหลวเป็นน้ำข้น ระดับที่ 3 อุจจาระเป็นน้ำสีเหลืองใส มีตะกอน ระดับที่ 4 อุจจาระเป็นน้ำสีเหลืองใส ไม่มีตะกอน คล้ายปัสสาวะ ถ้าอุจจาระยังมีลักษณะเป็นก้อน เหลวเป็นน้ำข้น หรือมีตะกอน ท่านต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อพิจารณาการได้รับยาระบายเพิ่มเติม ระดับความสะอาดภายในลำไส้ จะเห็นได้ว่าถ้ามีการเตรียมลำไส้ที่ดี จะสามารถมองเห็นความผิดปกติที่เกิดภายในผนังลำไส้ได้ การจัดการตนเองของบุคคลและครอบครัว การเตรียมตัวเพื่อการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก การใช้ยาที่มีผลต่อการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เช่น ยาละลายลิ่มเลือด ยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด ยาที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ ต้องทำการหยุดยาตามแพทย์สั่ง และยาบำรุงที่มีผลต่อการส่องกล้อง เช่น วิตามินซี วิตามินอี แปะก๊วย น้ำมันตับปลา หรือยาสมุนไพรอื่น ควรงดก่อนการส่องกล้อง เป็นเวลา 7 วัน การใช้ยาระบายที่เพิ่มกากใย เช่น มูซิลิน ให้งดแล้วใช้ยาระบายที่แพทย์ให้เท่านั้น ในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคเบาหวาน ในเช้าวันส่องกล้อง งดการใช้ยาโรคเบาหวาน ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ ส่วนในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวอื่น เช่น โรคความดันโลหิตสูง สามารถรับประทานยารักษาความดันโลหิตสูงได้ในเช้าวันส่องกล้อง การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับการเตรียมลำไส้เพื่อการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก 2 วันก่อนการส่องกล้องตรวจลำไส้ ให้รับประทานอาหารกากใยน้อย หมายถึง อาหารอ่อน ย่อยง่าย สามารถย่อยและดูดซึมได้ดีก่อนถึงลำไส้ใหญ่ ช่วยลดปริมาณอุจจาระที่ค้างในลำไส้ ตัวอย่างเช่น ข้าวต้ม ข้าวขาว โจ๊ก เต้าหู้อ่อน ไข่ตุ๋น เนื้อปลา น้ำผลไม้ ใส ไร้กาก 1 วันก่อนส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ให้รับประทานอาหารเหลวใส เช่น ซุปใส น้ำผลไม้ไร้กาก เช่น น้ำแอปเปิ้ล น้ำองุ่นขาว ความใสของอาหารชนิดนี้ คือสามารถมองอาหารแล้วทะลุไปยังอีกฝั่งของภาชนะที่ใส่ได้ อาหารที่งดรับประทาน คือ อาหารย่อยยาก กากใยสูง เช่น เนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน หมูทอด ข้าวไม่ขัดสี ข้าวเหนียว ขนมปังที่มีส่วนผสมของธัญพืช ธัญพืชทุกชนิด ผักทุกชนิด ผลไม้ทุกชนิด น้ำหวานใส่สี ชา กาแฟ นม และเครื่องเทศต่างๆ ในวันส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก ให้งดรับประทานอาหารทุกชนิด ก่อนการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เป็นเวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง ยาระบายที่ใช้ในการเตรียมลำไส้ก่อนการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ทางทวารหนัก ยาระบาย PEG ท่านจะได้รับยาทั้งหมด 2 ชุดสำหรับการเตรียมลำไส้ใหญ่ 2 วัน ภายใน 1 ชุดจะมียาอีก 2 ถุง การบริหารยา วันก่อนส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 1 วัน เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบาย 1 ชุดมาผสม นำยาถุงที่ 1 และถุงที่ 2 เทลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นเทน้ำสะอาด 1 ลิตร ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ คนให้ยาละลายเข้ากัน แล้วดื่มยาระบายให้หมดภายในเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง ท่านสามารถใช้น้ำผลไม้ใส ไร้กาก ในการผสมยา แทนการใช้น้ำเปล่าได้ ในวันส่องกล้อง เวลาประมาณ 6 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบายอีก 1 ชุดมาผสม โดยมีวิธีการเช่นเดียวกัน หลังจากท่านดื่มยาระบายจนหมด ให้ท่านงดน้ำ และอาหารทุกชนิด เพื่อเตรียมตัวในการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ต่อไป ยาระบายไนเฟก ท่านจะได้รับยาระบายไนเฟกจำนวน 1 ซองสำหรับการเตรียมลำไส้ 2 วัน วิธีการบริหารยา วันก่อนส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 1 วัน เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบายมาผสมดังนี้ นำยาระบายฉีกลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นนำน้ำ 2 ลิตร เทลงในภาชนะที่เตรียมไว้ คนให้ยาละลายเข้ากัน แล้วดื่มยาละลาย 1 ลิตร ให้หมดภายในเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง จากนั้นให้ท่านนำยาที่เหลืออีก 1 ลิตร เข้าตู้เย็นไว้ ในวันส่องกล้อง เวลาประมาณ 6 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบายไนเฟกที่เหลืออยู่ 1 ลิตร นำมารับประทานให้หมดภายในเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง หลังจากนั้นให้ท่านงดน้ำและอาหารทุกชนิด เพื่อเตรียมตัวในการตรวจลำไส้ใหญ่ต่อไป ยาระบายสวิป 1 ขวด มีจำนวน 90 มิลลิลิตร โดยที่ขวดด้านหลังจะมีตัวเลขบอกปริมาณยาไว้ ให้ท่านแบ่งการใช้ยาสำหรับการเตรียมลำไส้ออกเป็น 2 วัน คือ 1. เวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันก่อนส่องกล้อง 1 วัน ให้ท่านเทยาระบาย 45 มิลลิลิตร ลงในภาชนะที่เตรียมไว้ แล้วดื่มยาระบายให้หมด ดื่มน้ำตามให้ได้ปริมาณ 1 ลิตร ภายในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เช้าวันส่องกล้อง เวลาประมาณ 6 นาฬิกา ให้ท่านรับประทานยาระบายสวิปอีก 45 มิลลิลิตรให้หมด แล้วดื่มน้ำตามให้ได้ปริมาณ 1 ลิตร ภายในเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงเช่นกัน ท่านสามารถดื่มน้ำผลไม้ใส ไร้กาก แทนการดื่มน้ำธรรมดาได้ หลังจากท่านดื่มน้ำเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านงดน้ำและอาหารทุกชนิด เพื่อเตรียมตัวในการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ต่อไป ยาระบายพิโคเพลป ท่านจะได้รับยาระบายทั้งหมด 2 ซองสำหรับการเตรียมลำไส้ใหญ่ 2 วัน วิธีการบริหารยาทำดังนี้ วันก่อนส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ 1 วัน เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบาย 1 ซอง มาผสมยา โดยเทยาลงในแก้วน้ำที่มีขนาดประมาณ 250 มิลลิลิตร จากนั้นเทน้ำลงไปในแก้วน้ำ แล้วคนให้ยาละลายเข้ากัน ดื่มยาระบายให้หมด ดื่มน้ำตามอีกประมาณ 1 ลิตร ภายในเวลา 1 ชั่วโมง ในวันส่องกล้องเวลาประมาณ 6 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบายอีก 1 ซองมาผสม โดยมีวิธีการเช่นเดียวกัน หลังจากท่านดื่มยาจนครบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านงดการดื่มน้ำและอาหารทุกชนิด เพื่อเตรียมตัวในการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ต่อไป ยาระบายโคโลเพล็ก ท่านจะได้รับยาระบายทั้งหมด 2 ซองสำหรับการเตรียมลำไส้ใหญ่ 2 วัน วิธีการบริหารยาระบายทำดังนี้ ในวันก่อนส่องกล้อง 1 วัน เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบาย 1 ซองมาผสม โดยเทยาระบายลงในภาชนะที่เตรียมไว้ จากนั้นนำน้ำ 1 ลิตร เทลงในภาชนะที่เตรียมไว้ คนให้ยาละลายเข้ากัน แล้วดื่มยาระบายให้หมด ภายในเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมง ในวันส่องกล้อง เวลาประมาณ 6 นาฬิกา ให้ท่านนำยาระบายอีก 1 ซองมาผสม โดยมีวิธีการเช่นเดียวกัน ท่านสามารถใช้น้ำผลไม้ใส ไร้กาก ในการผสมยาระบาย แทนการใช้น้ำเปล่าได้ หลังจากท่านดื่มยาระบายจนครบเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านงดน้ำและอาหารทุกชนิด เพื่อเตรียมตัวในการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ต่อไป